ครับสวัสดีพี่ๆช่อง youtube แบรน,นเดินวันนี้ผมก็กลับจากทำงานพอดีผมก็เลยมาดูเอ๊ะร้านนี้แปลกดีที่แท้ร้านขายเบอร์เกอร์เองแต่เบอร์เกอร์ลสุก k l ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปช่อง youtube เพื่อนๆที่ว่าสนใจจะมาซื้ออยู่ทางจะไป ถ้าทางจะไปนาราก็ถนนนัน,นครพี่อยู่สามแยกถนนนัน,นครอยู่ฝั่งซ้ายถ้าจะไปในตัวเมืองนะพี่นะถ้าจะไปทางรังแงะก็ฝั่งขวาพอดีผมเห็นร้านแกเก๋ดีก็เลยมาทำคลิปอ่า YouTube ให้ให้เจ้าของร้านได้ได้ให้เพื่อนๆได้

tak satu tu, Eh? Tak satu tu, Satu putih? Ya. Oh, dah ni abel dia dah uh, sari-sari. Satu putih abel. Ha, uh, abel-abel dah tengok dalam YouTube Chong Bay London dah. Siapa nak makan burger? Uh, di Capai Tiga nak pergi di Tanunan Akon dah. Ni tu dia. Jangan tak lagi, Buka. Buka yang lagi. Yang lagi dah. Eh, tak ada lagi cuti hari apa dah. Tak ada. Hari Jumaat apa buka? Jumaat apa buka banyak petai. Uh, buka, buka berapa? Buka 4 tengah. Lepas Oh. Ni dah uh, suami isteri jual beka di cabai nak pergi tanunan Akon dah dalam tuan meang. Ha, oh, ni คนมารอพี่มารอเขา,อาจองไว้แล้ว <c oughs> กับลูกสาวกี่ลูกพี่ <c oughs> กี่ลูกอ่ะซื้อ <c oughs> สองเองอ่ะ <c oughs> โอเคเห็นได้กระดาษย่อ สายพอปุ้ยเหรอมาน่าไปดิสถานีแต่ยังก้บลาลิกันเนี่ยน่าคลิกทาย่อน่าคลิกอีกถามยางมหันต์อีกแต่ยังก้กันได้โอเคดิก็เลยมาลงทำคลิปให้ย้อนหน่อยเพื่อนๆที่ว่าสนใจจะกินเบอร์เกอร์พี่ก็เปิดใบสี่เลิกประมาณยี่สิบสาม่สิบยี่สิบสามนาฬิกาพี่ทุกวันเขาไม่มีวันหยุด สว่วนมากเขาขายช่วงบ่ายเปิดบ่ายสี่ก็ประมาณ 20, า 23, ายี่สิบสามนกาก็ปิดวันหนึ่งรับชายโรตีประมาณร้อยหนึ่งพี่ขายดีอยู่ผมเลยมาดูว่าร้านนี้เก๋ยอยู่เบอร์เกอร์เกลพี่ถ้าเพื่อนๆสนใจแล้วแต่อยู่จังหวัดไหน,นพี่ถ้ามาจังหวัดน,นาราชว่ามาอุดหนุนเ,เ,เจ้าของร้านได้พี่อยู่ อาทานจะไปถน,นนนนครพร่ในตัวเมืองฝั่งซ้าย้ามอนอะไรแบบจีวะรูว่ทาวรู้ว่าด้วา,าดวดอสีนี่บัเยอดเมนูเดอเยอะเมนูอไรแ้วนี่อ๋อเด้อซควางควางนกกระจเท bước tại bước thế bước Oh, bước chuồng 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 Bơ Saya pun beradu tengok ni nampak laksuk, nampak uh, beker KL atau E. Bagi luar apa ni. Oh, sari-sari satu -sari rutin ni banyak kat peh. Mana weh? Mana kak? Oani hot, jiu ni hot ni, ho, ni 15 dah. Ci 15 Putih Oh, 15 betul. Yeah. Ape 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 apa ni? Bemak. Oh, bemak dah. Yeah. Ya. dah saya pun ha uh, clip uh, uh, video ah uh, ni saja. Mana siapa-siapa dah nak mari di nago pasal nak makan burger, cabai nak nak kon belah kiri dah. Saya pun sekian ini saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.